คือว่าวันนี้ไฟจะต้องออกไปข้างนอกแต่เช้า วันนี้ก็จะเป็น vlog ให้ทุกคนดูว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยไฟทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยอ๋อไปสภาพนี้คงไม่ได้เนาะขอไปแต่งตัวก่อน วันนี้ไฟจะไปถ่ายรูปกับเพื่อน จะไปอัดคลิปโปรโมทร้านให้เพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง
และนี่ก็คือผู้ร่วมอุดมการณ์ของเรานะคะ ไปกันเลย
และสถานที่ที่เรามาถ่ายวันนี้คือ มหาวิทยาลัยเกษตรค่ะ
ที่มอเกษตรอ่ะ มันร่มรื่นมากเลยนะ ต้นไม้เขาเยอะอ่ะ ถ่ายรูปตรงไหนก็สวย ตรงนี้สวยมากเลยคือถนนEco Street ของที่มอเกษตร ดูสิคือมีความญี่ปุ่นเกาหลี แต่ว่ามันไม่ได้มีอย่างนี้ทั้งมอนะทุกคน
ใช่
เจ็บเท้า แพนก็ลงมาอย่าได้หาซื้อนะคะรองเท้าแบบนี้นะคะ
รองเท้าบูท
เจ็บค่ะ
เจ็บแน่นอนถ้าไม่ใส่ถุงเท้า
เจ็บอะรู้สึกเหมือนมันเป็นพองๆข้างหลังแล้วอะ
ใช่
โอ๊ย
ถ้าเธอไม่ใส่ถุงเท้าแบบถุงเท้าจริงๆอ่ะ
มันจะบอกว่ามันโซเกาหลีมากเลยทุกคนถ้าแบบใบไม้ร่วงอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็จะมีความแบบ
ชุดที่เอามาถ่ายวันนี้เป็นชุดของร้านเพื่อนไฟเองค่ะ ทั้งสองคนกำลังเปิดร้านขายเสื้อผ้าวินเทจเล็กๆ ใน IG Facebook อย่าลืมไปติดตามพวกเขากันนะคะ ส่วนช็อตที่กำลังถ่ายอยู่นี้
อีกทีนึง
เราได้แรงบันดาลใจมาจากภาพของ The Beatles ค่ะ
รถให้รถไปก่อน
เราก็เลยต้องวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ หลบรถบ้าง เดินบ้าง
ตอนนี้เป็นชุดสุดท้ายที่เราจะถ่ายกันแล้วนะคะ
ข้ามถนน
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าเราจะใส่สเวตเตอร์หน้าร้อนได้หรือไม่ ขอให้ไปดูที่ร้าน Price Original นะคะ
และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะทุกคน ไปเจอตัวเงินตัวทองน้องน่ากลัวมาก
อย่าเข้าไปใกล้ฟิกออกมา
อยู่ในสวนรับแดดหน่อย
รับแดดหน่อยไปจ้า อุ้ยอุ้ยหันหน้าด้วย แนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีครับ ผมตาพันทับทิมทองครับ Price Original ครับ
หลังจากถ่ายรูปเสร็จ เราก็มาถ่ายคลิปโปรโมทร้านค่ะ ใช้ห้องไฟเป็นสตูดิโอถ่าย มันก็เลยจะแคบๆหน่อย
สำหรับวันนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ นี่ตากล้องทีมงานของเรามีอยู่2คนท้วนและสตูดิโอปลอมๆของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดพันทิพย์นะคะ เป็นตลาดขายของเก่า
ของมือสอง
ของมือสองนะคะ น่ารักไปป้าเนี่ยอันนี้น่ารักมาก
ซื้อสิ
เนี่ย
เธอก็ซื้อสิ
น้องเป็นผักกาดเอ๊ะหรือกวางตุ้งวะน่ารักอ่ะ อ่ะ พูดถึงความจำเป็นของการที่จะมีน้องผักกาดไว้ที่บ้านหน่อย
ค่ะเขาจีเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้นะฮะถ้าน้องเอาชิ้นเดียวเนี่ย150ถ้าเอา2ชิ้นนี้เราคิดให้250
อ๋อ กลับมาที่คำถามเดิมของกูคือเราจะเอาน้องหมีไปไว้ที่บ้านทำไม
เอาไว้แต่งห้อง
กูไปดูรองเท้าบูทกัน กูขอให้ได้
มันคือไซส์อะไรดูก่อน แต่ตีมึงก็เล็กอยู่
เออตีนกูเล็ก กูว่ากูใส่ได้ว่ะ
ไปเตอร์ว่าเขาไปเตอร์ไปเตอร์
ใส่ได้
รูดซิปดีได้ไหม
ไง
สวยแต่ว่า
ใส่ได้ไหม
FIGHTER มันน่ากลัว อดแล้วโอ๊ยโอ๊ยน้องโอ๊ย
นี้เราอยู่ที่ตลาดนกฮูกคือเพื่อนบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็น ตลาดที่เดียว ที่ไหนนะ
ที่อยู่ในนนทบุรี
อ๋อตลาดที่เดียวที่อยู่ที่นนทบุรีทุกคนดูเหงื่อสังเกตเหงื่อดิฉันนะคะเหงื่อไหล
ลูกชิ้นหน่อย
ลูกชิ้นไม่มีประโยชน์
แต่อร่อย
<laughs>